เจ๋งเจ๋ง
เจ๋งเจ๋ง
เจ๋งเจ๋งเลย
เจ๋งๆว่าซั่น
เจ๋ง
สันบ่
ปู
เลยพี่น้อง
ถือคนนี้
มาตำตึงเลย
สันบ่ถือคนนี้ปุ๊
เฮ็ดจั่งใด
ฮะ
เฮ็ดจั่งใด
ข่อยบ่มาหาปู่สันบ่ทยา
ฮะ บ่ต้องมาหาปู่
เออข่อยจะบ่มาเลยสันบ่ถือคนนี้เดี๋ยวบ่ปู่ให้เจ๋งเจ๋ง
บอก
เออ
ให้เจ๋งๆแล้ว
บัดนี้จ้าให้เจ๋งๆก็สิได้มาฟอดไหมบัดนี้เนี่ยเนี่ยปู่ให้
ถ้าบ่ถือสามตัวนี้บ่ต้องมา
จ้าศูนย์แปดแปดเนี่ย สองพันคูณสองพันโหลดก็ได้รถเก๋งขี่
สวัสดีครับ
จ้า
เจ๊วอคนดัง
บรรยากาศ ต้องมาตามนะครับเจ๊วอ
เนาะ เจ๊วอคนดัง
ดูบรรยากาศ
จ้า
เจ๊วอคนงามพี่น้อง
อืม
แม่นอยู่บ่เจ๊
จ้า
คือว่าคอยแท้
เพิ่นสั่นเนาะไปเห็นผู้บ่าวเนาะ
เอาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่
กล่อง
มาหลายช่องเท่นี่
มาวางได้ล่ะ
ติดตามตัวเลขอยู่
มาวางได้ล่ะถามมาทำไม
อ้าว
หามุมก่อน
เลขเขาอยู่บ่งวดว่างหันว่าซั่น
เขาอยู่
เย่ตัง
เมื่อหันกับเขาอยู่
บ่
เมื่อหัน
ติดบอก กับใช้แล้วว่างนี่เจ๊ครับ
ค่ะ
ห้าแปดแปดห้า
ฝาก มันบังเสียงบอก
ค่ะ
เจ๊ว่าเจ๊ถือแล้วเจ๊ก็ว่าเอาหลาย
บังเบิด
บ่
อืม
ว่ามันออกแล้วเจ๊เอา
โอ
หน่อยๆนึงเอาหมื่นเดียวนึงได้หมื่นเดียวนึง
้ เจ๊ก็ถือ ได้หมื่นเดียว
อืม
โอ้ กับใครอยู่
เจ๊ว่ามันออก หกแปดแล้วหกห้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มันออกห้าหกเจ๊ก็ว่าบ่มักปานใดเลยมาหยอดไว้ งวดนี้ก็ได้เจ๊ได้ยังเจ๋ง
หืม
เนี่ย
วันนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
เจ๋งๆเลยบ่
จ้า
นะพี่น้อง
บอกว่า
เจ๊วอได้แล้วนะคะ
เจ๊สิบอกให้
ฝันบ่
ฝัน
ฝันว่าจังไดบ่
ฝันดีดีเขาเอาของมาให้เอาเงินเอาทองมาให้
ก็อยากฟังความฝันอยู่เด้ค่ะเจ๊
จ้าฝันดีทุกคืน
ฝันดีคักบ่
จ้า
ฝันได้จักมือแล้ว
ฝันดี ฝันไปสองมือแล้ว
อืม
ขึ้นกับฝันดี
เสียงดัง
งวดที่แล้วก็เป็นความฝันบ่ค่ะเจ๊
โอ้ยเป็นความฝันอะไรเลยเฮาออกมาเองไม่ออกขึ้นในหัน
เลขเฮา
อืม
เลขปูบ่
เด็กเทโปหามาให้เฮาเลยล่ะอยู่ในใจเฮานี่จ้า
โอ้ปูน้องหานคือเก่าสิบ่ค่ะ
จ้าหวดนี่ สี่ห้าห้าสี่ มันสิบ่ออกหวดนี่
ได้แล้ว
ใจแล้ว
ได้มาจังไดเพิ่นบอกมาจัง
เพิ่นบอกว่าหันเขาก็ออกเขาหาเฮาหัน
อืม
เลขล่างแปดแปด
หืม
แดกจึงครึ่งอยู่
เลขล่าง
เออ
แปดแปด
เออ แดกจึงครึ่งอยู่ไปจุดธูปว่าหันเนี่ยปู่เพิ่นให้เฮาไปนั่งอยู่ผู้เดียว
ค่ะ บ่
เลขแปด แปดเนี่ย แปดแปดมันเลยเรียกแปดสองโตนั่งอยู่โอ้ยครับอยู่เฮ็ดอยู่ผู้เดียวแหม
แปด
นี่จะมู่ไปอยู่หันพระปู่ให้แปดแปด มันออกมาข้ามมันออกแปดแปด
แปดแปดนะคะ
มากหลาย
เอฟ ซี อันนี้เป็นเลขล่างบ่คะเจ๊
จ้าเลขกลาง
เลขล่างบริการคนต่อ
เลขบน
บ่ต้องกลับ
สี่ห้าห้าสี่ มากหลายอยู่นี่
บ่ต้องกลับเนาะแปดแปด
ว่าได้กลับตับแตกว่าได้กลับ
บ่เปลืองเงินเนาะ
<laughs> อันนี้แปดแปดสิไปเอาอยู่
ฮะ
แปดงวดนี้บ่
จ้าแปดแปด
แปดสองนำแน่
แปดสองเที่ย
แปดสองละกันบอสสันนั่ง
กันไว้บ่เจ
เออกันตัว
เห็นเลขแปดสองโตดิ
มันก็ต้องกันอยู่บ่เจคือจังได
นั่นแล้ว
เพิ่นจะให้หันไปผู้ดังอยู่ผู้เดียว
เพิ่นให้กันบ่คือว่าเอาแปดแปดตรงๆเลยกันไว้นำดีบ่
แปดแปดตัวเดียว เฮาเรามักใจเฮามักแปดแปด
โอ้
แปดสองอะไรแต่ว่าเฮาจะเอาแปดแปดใจเฮาเห็นกับตา
อ๋อหมายความว่าคันไผอยากกันก็คือกันได้
เฮามัก เฮาสิหยอดไปอยู่แต่ว่าเฮาจะเอาแปดแปด
อืม
สิทุ่ม พันคุณพันพุ่นละแปดแปดตัวเดียว
ฮะ
บ่ได้
อืมบ่
ตัวนี้
กลับแหม
ต้องกลับ
สิทุ่มเลยบ่
จ้า มันเข้าแล้วจังวะ ไปนางอยู่โอ้ยเพิ่นให้จะปูให้ได้แม่ยาแม่ยาให้ลูกได้สิ
เอา ฟ้อนจักบาทนี่นะย่า
ค่ะ
แม่ยาเลยบอกเขาเลยแม่ยาเลยให้แปดแปดสิแม่ยาให้เสีย
ปูมาไปนี่ โอ้ยปูมาอีหลีหั่นนี่
แม่ยาให้พอดเขาไปฟอดให้เพิ่นแหม่เขาไปอยู่ผู้เดียวนั่งเขาไฟไป
ปูมาแล้วเด้อปูตัวใดสิออกเนาะ
ปูเด้อ
โอ้ปูมา
แปดแปดเด้อลูกเอ้ยเลขล่าง
เจ๋งบ่ปู
เจ๋งเจ๋งนี่นะปูให้แปดแปด
สามตัว
ปูมาเจ๋งๆ
เลขล่าง
เด้อปู
พี่น้อง
สามโต
แปดแปด
ศูนย์แปดแปดเนี่ยเพิ่นให้ไม่เลข้ศูนย์น่ะแปดแปด
โอ
ไปยุดทูบอยู่หัน
ค่ะ เอาเท่าไหร่ก็เจ๊
สองพันคูณสองพันโหลด ศูนย์แปดแปดนี่นั่ง
สามตัวนี้
เลข จ้า
ทางนี้นะเจ๊
สามตัวเลยละศูนย์แปดแปดกับเลขล่างกับแปดแปดเอาให้แน่ลงลงลงมาแปดแปดสองโตนั่น
โอเค
เห็นแดงยึดครึ่งเสีย
แปดแปดแล้วก็แปดแปดนะคะ
เสียไปนั่งอยู่ผู้เดียว
เอฟ ซี
ศูนย์แปดแปด
เพิ่นบอกว่าให้เอาโลดตัวนี้สันบอก
จ้า ให้เอาโลด
ถ้าบ่ถือบ่ต้องมาเลย
บ่ต้องมา
บอก
ไปนั่งอยู่หัน
พี่น้องฟังเอาเด้อค่ะ
นั่งเงาเงาไปนั่งอยู่ผู้เดียวไปวายอยู่ผู้เดียว
คนละซุนบอก
เพิ่นเลยฟื้นขึ้นมานั่งก็ดีใจเพิ่นเลยบอกแปดแปด
บอกเป็นโตเลยว่าเจ๊
จ้าฮะ
สี่หานะบอก
สี่ห้าห้าสี่เรียกบนนะ ศูนย์แปดแปดเอาอีกเนี่ย ศูนย์แปดแปดเนี่ยพูดนี่ให้คอย
ให้
ได้เลยคอยอ่ะนะอืม
อ่างวดนี้นี่เจมีตัวเลขก็คือศูนย์แปดแปดอ่ะที่ว่าสี่หานี่ก็เอา
อืม สี่หาก็เอายาทิมเด้อเอาคือเก่า
เอาคือเก่า สี่หานี่เป็นเลข ฝันบอก
ฝันมันจะออกมามันจะออกขวดนี้มันจะออกขวดนี้แปดแปดสีลางเลขลางเขาว่า
เอาอย่างความฝันสี่หาเนี่ยว่าจะไหนก่อน
สี่หา เลข เมเจเฮ็ดเองอยู่ได้นั่นเนี่ยเนาะมันออกไปแล้ว
กับแมวบ่ออกลูก
ห้าหกก็ยังขวดยังสี่ห้า
แมวออกลูกสี่ตัวสอง
ห้าสี่พันออกเนี่ย
หมายความว่า เป็นเลขของเจ้
จ้า
เลขเก่ง
เก่งเอาเฮ็ดเอา
ของข้าเจ้าดอกว่า
แต่ว่าศูนย์แปดแปดนี่ปูให้
ปูให้มาหันปูนี่
ปูน้องหานบ่ให้
จ้า ปูต้องหันให้
ให้สามโตเลยเนาะ
ให้สามตัว
อ๋อ
คือปึกใส่เจตัง
ว้าย
มาสูงแค่นอกนี่เนาะ
คือผมสูงกว่าด้วยบาด
มาจะกวนตะไก่นี่
มาตะกวงแต่ไก่
ปูให้เขาเบาศูนย์แปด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 นั่นแปดแปดนั่นปูให้อ่ะ
อาจะบอก พี่น้องว่าอยากจะปูเตะปากเตะตังแล้วบัดนี้
ปู เจเรามากหลายแปดแปดแดงจึงครึ่งด้วย
ฮะ
แดงจึงครึ่งอยู่แปดแปดตัวใหญ่ไหม
เอา
เอาคักๆได้ปูแล้วแปดแปดเนี่ยมีแปดแปดมัน
มาโชว์เนี่ยบัด
เอา
หลดเบิ้ลตัววันอังคารนี่ไหม
ลงพิมพ์ทิ้งแล้วเอามาโชว์
เอาคักๆพี่น้องเอาคักๆ
ฮะ ละ เอก
โตดีวะครับเจ
ฮะเรียกว่าแค่เจนะจ้านี่ละเออนี่ละเด็กนี่นี่เด็กเจนี่ละเนี่ยว่าดังหัวนี่ปู
ถูก
เจเสร็จเตะปากเกเลย
โอ้
ไอ้ผัวว่าเตะปากเมียโลด
หัวเตะปากเมีย
ผัวจ๋า
คนใดคนใด
ละผัวนี่หน่อยละ
น้อย
พี่น้องมีสนิทนะตรงนี้
จ้า จ้า
ลง
เอาลูก
เอาลงนิดนึงเจ๊เห็นหน้าเจ๊
ลงตาม บ่เห็นหน้าลง
จ้า
รอบครับกล้องมันหลาย
ก็มาหลายคนงาม
กล้องหลายกล้องหลาย
เจงาม เจเป็นคนดังตัว
แล้วนะคะถ้าไม่ถูกให้
แต่ก่อนเจมานี่กระดังนี่ละงวดเดี๋ยวสามตัวนี่ละลูก
หลายกล้อง
สิดัง
ศูนย์แปดแปดนะคะ เอฟ
เออสิดังงวดนี้
ถ้าบ่ถือ
เตะปากเกนี่ละมันต้องเตะปากเกปู ไอ้ผัวว่าเตะปากเก
ว่าเจตังปืนเตะเตะเตะปากเจตัง
นั่นละเจตังปึ๊ก
เนี่ยเจตัง
มาจากขวงไกลเอาแต่แม่
แปดแล้วก็แปดแปดแล้วก็สี่
มาจากขวงไกลมาเอาในลาเดี๋ยวตัวนี้เจตัง
ฝันเนาะ
ใจเย็นเด้อพี่น้อง
อืมหลายลำบากหลาย เนี่ย พอมึงเอาเด้อแปดแปดพอมึงน่ะ
หันมาอีก
พอมึง
แปดแปดแล้วเท่า
แปดแปด
แปดแปดเด้อเท่า
ไหน
อืม
เดี๋ยวต้องไหน
ใช่มาเขาไปจุดโทษว่าจะปูมันหัน อีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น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 
พี่น้องปูมาปูมา
มาแล้วโอ้ยปูแล้วนั่นนั่นนั่น
ระบำแล้ว
นั่น
เออบ่เป็นไม้ต่อเลย
มันสิถือไอ้บอนั่นบอ
หันมาทางนี้
นั่นบอ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้หลาย
ปูมา
ขาอ่อนเลยว่า
ตีลังกาเลยปูมาแล้วตีบอลมน้ำแข็งอ่ะ
จ้า
ถามเพิ่นดูโพด
ปูสู้พี่น้อง
กูมาสู้แล้ว
เจ๊ซื้อตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละสองพันคูณสองพันโลด
สองพัน
แปดแปดไม่ได้กลับหน้ากลับหลังหรอกเขาไม่
ไม่กลับบ่ครับ
บอไม่ให้กลับ อยากได้เอาโลดไม่ได้เบิดเงินหลาย
ปูมาสู้นไปเนาะ
ปูมาสู้แล้วปูมาสู้แล้วขึ้นหลายซะขึ้นหลายซะ
มาอีหลีบัดนี้
ปูมาสู้แล้วเนี่ยปูน่ะ
นั่นนั่นได้ฟ้อนนี่แม่นโดดเด้นี่
ปูแล้วเอาแล้วลูก
เอาแท้บ่ปู
แปดแปดเด้อ
ออกอีหลีบ่ปู
อีหลีอีหลีศูนย์แปดแปด โอ้เลยมีแห้งหลายฟอนไหมลูก
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
มาเอกนี่ดิ
ปูมาแห้งแท้
มาแห้งมาแห้งหวดนี่ศูนย์หลายว่าหัน
มาแห้ง
ศูนย์ให้ย่ายนะบอก บอกว่ามันบ่เข่าไหมไม่ศูนย์ให้เราแต่ได้ได้กล้าเข่ามากก่อนนี่
โอ้ย
แต่เออ
ตังเด้อมันเด้อ
จ้า ว่าสิว่าเข่ามาก่อนให้เข่ามาก่อน
เอออด
เลขเข้าดัง
จ้า
ให้สิมาสู่เฮาได้อยู่นี่ เนี่ยปูต่อสนามู เอาแล้วลูกศูนย์แปดแปดนี่ละลูก
เอาเท่าไหร่เจ๊
สองพันคูณสองพันโลลูก
เอาเลขลงเจ๊
จ้า
คุณสองพันนะคะ เอฟ ซี
เอาว่างไว้ก่อนเจ๊
แกนแกน
คือไม่แห้งแต่ฟอนลูก
ฟ้อนอีกแห้งเลยฟ้อนอีกแห้งเลยฟ้อนอีก
ฟอน
ฟ้อน
ฟ้อนเจ๊ฟ้อน
ปูบอกว่างวดนี้ได้ฟ้อนแท้
จ้าฟอนแท้ ถือคนนี้มาเรียกหัวหมูปูไว้เด้อ
ตัวไหนเจ๊ตัวไหนปูตัวไหน
ศูนย์แปดแปดเนี่ย
ปูเพิ่นอยาก
เพิ่นอยาก มามาบ่ได้ดิ ต้องพากันมาทุกคน
โอ้ถ้าแม่นว่าถ้าแม่นออกสามตัวนี้
จ้า จ้าศูนย์แปดแปดเนี่ย
เรื่องหัวหมูบ่เจ๊
จ้าหัวหมูไม่เพิ่น
ฟังเลย เอฟ ซี